สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวอันน่ากลัวที่เกิดขึ้นในไอร์แลนด์ การพิพากษาของนางฟ้าปีศาจในตำนานเก่าแก่และในนิทานพื้นบ้าน มีการบันทึกมากมายเกี่ยวกับเรื่องปีศาจ ซึ่งตำนานเหล่านี้ได้ถูกร่ำลือไปทั่วยุโรป มันเป็นความเชื่อพื้นบ้านของภูมิภาคต่างๆ ที่เกิดจากการหลอมรวมซึ่งกันและกัน เขาได้ว่ากันว่าปีศาจมีหลายรูปแบบ ซึ่งจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป ในบรรดาปีศาจที่มีอยู่ตัวที่น่าขนลุกที่สุด จะรู้จักกันดีในนามว่าปีศาจอวตาร ปีศาจดังกล่าวนี้มักปรากฏตัวเป็นคู่ มันชอบทำร้ายเด็กและผู้หญิงที่อยู่ตามลำพัง หนึ่งในนั้นทำให้คนเกิดอาการประสาทหลอนได้ มันจะลักพาตัวเหยื่อเข้าไปซ่อนไว้ในป่าลึก และอีกตัวหนึ่งจะค่อยๆแปลงร่างกลายเป็นเหยื่อ แล้วมันก็จะกลับมายังโลกมนุษย์ จากตำนานได้กล่าวไว้ว่าภายใน 9 วัน หากไม่มีใครค้นพบความลับของปีศาจอวตาร เหยื่อที่ถูกพรากตัวไปนั้น จะหายไปอยู่อีกโลกหนึ่งไปตลอดกาล และเสียชีวิตไปอย่างน่าอนาถ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เขตทิปเปอร์แรรีในประเทศไอร์แลนด์ ในหมู่บ้านบนภูเขาที่มีชื่อว่าบาลีวาดา มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งพักอาศัยอยู่ นั่นก็คือคู่สามีภรรยาเคลียรี่ ถือเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่มีความสุขดี ไมเคิลผู้เป็นสามีจะเป็นคนเงียบๆ และมีการงานที่มั่นคง ส่วนบริดเจ็ตตัวภรรยานั้นเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าในท้องถิ่น เธอยังได้ขายเสื้อผ้าและไข่ไก่อีกด้วย ซึ่งสามารถสร้างรายได้ไม่น้อยให้กับครอบครัว ในปี 1891 หลังจากที่ลำบากตรากตรำกันมานานหลายปี ในที่สุดทั้งคู่ก็ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ในหมู่บ้านบาลีวาดา และได้อาศัยอยู่กับพ่อที่แก่ชราของภรรยา ที่นี่ไม่เพียงแค่มีผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ มันยังล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำลำธาร มันเหมาะมากในการขยายธุรกิจเลี้ยงไก่ของครอบครัว มีเพียงสิ่งเดียวที่ดูไม่ดี นั่นก็คือมีซากหินโบราณ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งอยู่พอดีกับด้านหลังของบ้านใหม่ของพวกเขาเลย ในสายตาของคนรุ่นใหม่ ซากหินแบบนี้อาจไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในชนบทของไอร์แลนด์ เมื่อ2 ศตวรรษก่อน มันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วงแหวนปีศาจผู้คนในสมัยนั้นจะทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่เพื่อให้ระมัดระวังป้องกัน ไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้บริเวณพื้นที่เหล่านี้ เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่คืออาณาจักรของสิ่งมีชีวิตมิติอื่น เต็มไปด้วยปีศาจที่น่ากลัว เมื่อเดินเข้าไปแล้วจะพบกับเรื่องราว หรือสิ่งประหลาดมากมาย โดยเธอคิดเห็นต่างจากสามี บริดเจ็ตไม่ได้เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ เธอตั้งใจทำงานอย่างเดียว เพื่อในอนาคตจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่ช่วงเวลานี้ เธอคงคิดไม่ถึงหรอกว่าภัยพิบัติอันน่ากลัวนี้ มันกำลังคืบคลานเข้ามาในบ้านอันเป็นที่รักของเธออย่างเงียบๆวันหนึ่งของเดือนมีนาคมในปี 1895 วันนั้นมันเป็นวันที่อากาศหนาวมาก หิมะที่ตกลงมาหลายวันก่อนหน้านั้นเพิ่งจะละลายไปบ้าง เนื่องจากต้องจัดส่งออเดอร์ที่ตกค้างสะสมให้กับลูกค้า บริดเจ็ตเลยต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้า ซึ่งจุดหมายปลายทางนั้นอยู่ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร โดยปกติแล้วในช่วงบ่ายๆ เธอก็จะกลับมาถึงบ้าน แต่ในวันนี้จนกระทั่งเวลา 6 โมงเย็นแล้ว ทุกคนในบ้านก็ยังไม่เห็นเงาของเธอเลย ในขณะที่ไมเคิลกำลังจะออกไปตามหา จู่ๆ บริดเจ็ตก็กลับมาถึงบ้านพอดี แต่ดูมึนๆ ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เธอมีไข้สูง พอเธอกลับมาถึงบ้าน ก็ตัวอ่อนปวกเปียกล้มอยู่บนพื้น จนลุกไม่ขึ้น การเดินบนถนนลูกรังในช่วงที่อากาศหนาวเย็น และความเหนื่อยล้าจะทำให้ป่วยเป็นเรื่องที่พบเจอได้บ่อยมาก ทางบ้านได้ให้หมอมาดูอาการของเธอ สาเหตุที่ป่วยเป็นเพราะลมแรงในภูเขา จึงทำให้บริดเจ็ตเป็นโรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน แต่หลังจากทานยาและพักผ่อนให้เพียงพอ เธอก็จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือในครั้งนี้อาการของเธอไม่เพียงแต่ไม่ดีขึ้น มันกลับแย่ลงเรื่อยๆอีกต่างหาก เริ่มจากที่มีไข้ตลอดเวลา มีอาการไอ อ่อนแรงไปทั้งร่างกาย เนื่องจากกลัวว่าอาการจะแย่ลงไปกว่านี้ ทางครอบครัวเริ่มได้มองหายาสูตรต่างๆ สามีเธอยังได้เชิญพระมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ แต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร บริเจตไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นตัวได้เลย และในระหว่างที่มีไข้ขึ้นสูง บางครั้งก็มีอาการเพ้อ ไมเคิลไม่สามารถจะช่วยอะไรได้เลย เขาทำได้แค่เพียงเฝ้าดูอยู่ข้างๆภรรยา อย่างใจจดใจจ่อ เขาได้นึกย้อนไปถึงพฤติกรรมของเธอก่อนที่เธอจะล้มป่วย ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้นึกถึงรายละเอียดอันน่ากลัว วันที่ไปส่งของ เส้นทางที่บริดเจ็ตเดินทางนั้น พอดีว่าต้องเดินผ่านวงแหวนปีศาจ และทันทีที่เธอกลับมาถึงบ้าน สายตาของเธอเหม่อลอย จากนั้นก็หมดสติไป ยังมีอีกครั้งหนึ่งที่เธอจำสามีและพ่อของเธอไม่ได้ ซึ่งสัญญาณต่างๆเหล่านี้ มันคล้ายกับอาการของการถูกปีศาจในตำนานเหล่านั้นร่ายมนต์ใส่เธอ ไมเคิลยิ่งคิดเขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้น เขาจึงรีบกลับห้องทันที และเฝ้าสังเกตอาการของภรรยาอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นว่าความสูงของบริดเจ็ตดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นคนที่มีอาการหวาดกลัวเครื่องใช้จำพวกเหล็กเป็นอย่างมาก ความคิดอันน่ากลัวอย่างหนึ่งได้แล่นเข้ามาในหัวของเขา เขารีบกุลีกุจอวิ่งออกจากบ้าน เพื่อไปหาญาติคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแจ็คดัน บุคคลนี้เป็นคนที่คนในท้องถิ่นให้ความเคารพนับถือมาก นอกจากจะเก่งในเรื่องการทำนายทายทัก และด้านคาถาอาคมแล้ว เขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องตำนานปีศาจอีกด้วย บางทีคนคนนี้อาจสามารถช่วยแก้ปัญหาของเขาได้ ในช่วงบ่ายของวันนั้น หลังจากที่แจ็คได้ฟังคำบอกเล่าต่างๆจากไมเคิลแล้ว เขาก็สามารถวิเคราะห์ออกมาได้ในทันที ว่าการกลัวเครื่องใช้ไฟฟ้าจำพวกเหล็กความสูงมีการเปลี่ยนแปลง ป่วยอย่างกระทันหัน จากอาการที่แสดงออกมาทั้งหมดนี้ของบริดเจ็ตซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเหมือนแค่การโดนร่ายมนต์ใส่เท่านั้น แต่มันคล้ายกับว่าเธอได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัว นั่นก็คือปีศาจอวตาร เขาได้บอกกับไมเคิลว่าคนที่กลับมาบ้านในวันนั้นอาจไม่ใช่ภรรยาของเขา แต่เป็นร่างอวตารของปีศาจ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือในวันที่ 9 ปีศาจอวตารจะทำให้ร่างเดิมของเหยื่อหายไปตลอดกาล ซึ่งความผิดปกติของบริดเจ็ตได้ผ่านพ้นไปเป็นเวลา 7 วันแล้ว ถ้าหากว่าไม่คิดหาทางแก้ไขให้ไว ภรรยาของเขาก็จะไม่สามารถกลับมาบ้านได้อีกต่อไป แจ็คบอกให้เขารีบกลับไปบ้านทันที ส่วนตัวเขาจะรีบจัดเตรียมยาแล้วจะรีบตามไปในบ้านของเขาให้เร็วที่สุด เพื่อช่วยชีวิตของบริดเจ็ตยังเหลือเวลาอีกเพียง 2 วันเท่านั้น ในการขับไล่ปีศาจอวตารมีอยู่ 3 วิธี วิธีที่ 1 คือการไล่ปีศาจด้วยการลนไฟ บังคับปีศาจอวตารคืนร่างให้กับเหยื่อ วิธีที่ 2 คือการใช้สมุนไพรที่เรียกว่าถุงมือจิ้งจอก ปัดเป่าวิญญาณปีศาจด้วยการแช่และดื่ม วิธีสุดท้ายก็คือการฆ่าปีศาจอวตารให้ตาย ในวันที่ 14 มีนาคม ปี 1895 ซึ่งเป็นวันที่ 8 ที่บริดเจ็ตได้ป่วยหนัก แจ็คได้มาที่บ้านของพวกเขาพร้อมกับยา ในขณะเดียวกันก็มีข่าวร้ายเรื่องใหม่ นั่นก็คือเมื่อ2 วันก่อนพ่อของไมเคิลได้เสียชีวิตลง และนี่ก็คือสิ่งที่สามารถยืนยันได้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะในตำนานกล่าวว่าทุกครั้งที่ปีศาจอวตารปรากฏตัว ก็จะนำมาพร้อมความตายของคนที่คุณรัก จุดประสงค์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนในครอบครัว เพื่อจะทำให้ไม่สามารถช่วยชีวิตของเหยื่อได้ตามเวลาที่กำหนด แต่ไมเคิลไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพ่อของเขา แต่เรื่องแปลกที่บังเอิญนี้ทำให้เขาหมดข้อสงสัยไปทั้งหมด จนสุดท้ายเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าคนที่กลับมาบ้าน เป็นร่างของปีศาจอวตาร เขาได้โทรหาพ่อของบริดเจ็ตและลูกพี่ลูกน้องทันที จากนั้นได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด ด้วยความบังเอิญที่เหมาะเจาะบวกกับเรื่องที่เล่าขานต่อกันมา ในที่สุดพวกเขาก็เลือกที่จะเชื่อข้อสรุปอันไร้สาระนี้ และยินยอมเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ ยาที่ใช้ในพิธีคือถุงมือจิ้งจอก เป็นการผสมกันระหว่างสมุนไพรหลายชนิดกับน้ำปัสสาวะจำนวนมาก เชื่อว่ามีประสิทธิภาพในการขับไล่ปีศาจอวตาร แต่กลิ่นของมันจะฉุนและรสชาติขมมาก ซึ่งคนปกติทั่วไปไม่สามารถที่จะกลืนมันลงไปได้ คนทั้งหมดจึงนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ทำการวางแผนวิธีการบังคับอย่างง่ายๆ โดยช่วยกันจับตัวของบริดเจ็ตไว้ จากนั้นไมเคิลก็จะทำการบังคับเอายากรอกปากเธอ ในที่สุดพิธีสะเดาะเคราะห์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในคืนที่อากาศหนาวเย็นนี้บริดเจ็ตได้นอนอยู่บนเตียง เธอได้มองคนในครอบครัว ซึ่งแต่ละคนได้กลายเป็นปีศาจร้ายไปแล้ว และที่น่าขบขันที่สุดก็คือ พวกเขาทุกคนบอกว่าต้องการที่จะช่วยชีวิตเธอ และพิธีการก็ได้ดำเนินไปตลอดทั้งคืน ภายในบ้านตลอดทั้งคืนนั้นก็มีเสียงกรีดร้อง และขอความเมตตาจากบริดเจ็ตดังอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้ป้อนยาลงเต็มท้องของเธอแล้ว ไมเคิลก็เริ่มเขย่าตัวเธออย่างบ้าคลั่ง ไล่ให้ปีศาจอวตารออกไปจากร่างเธอ จากนั้นพวกเขาได้สาดน้ำมนต์ใส่ร่างของบริดเจ็ตพร้อมใช้ไฟลนร่างของเธอ ในระหว่างการทำพิธีนั้นบริดเจ็ตได้ถามพ่อของเธอ และสามีหลายครั้งว่าทำไมถึงได้ทำกับเธอเช่นนี้ และคำตอบของคนทั้งสองก็คือ พวกเขาหวังแค่ว่าบริดเจ็ตตัวจริงจะกลับมาบ้านได้ และในขั้นตอนสุดท้าย ไมเคิลได้ขอร้องภรรยาของเขา ขอให้เธอกินขนมปัง3แผ่นติดต่อกันเพื่อถือเป็นศีลล้างบาป เพราะตามตำนานที่เล่า ปีศาจอวตารจะกลัวขั้นตอนนี้มากที่สุด บริดเจ็ตได้ฝืนกินขนมปังไป2แผ่น แต่เธอไม่สามารถที่จะกินมันต่อไปได้ ภายใต้ความกดดันที่ถูกบีบบังคับทำให้เธอไม่สามารถจะทนได้อีกต่อไป เธอได้ใช้เรี่ยวแรงกำลังทั้งหมดที่มีและตะโกนใส่หน้าสามี ซึ่งไมเคิลไม่เคยเห็นปฏิกิริยาเช่นนี้จากตัวของภรรยาเขาเลย เขาจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าปีศาจอวตารยังไม่ได้ออกจากร่างของเธอ ด้วยความแค้นและความกังวล กลัวว่าภรรยาของเขาจะถูกพรากจากไป จนทำให้เขาขาดสติทั้งหมดเขาได้ตะโกนพูดว่า เธอคนนี้ไม่ใช่บริดเจ็ตของเขา แต่เป็นปีศาจอวตารที่เข้ามาสิงอยู่ในตัวเธอ จากนั้นภายใต้เสียงกรีดร้องของญาติทุกคน เขาได้จับศีรษะของภรรยาฟาดลงกับพื้น ใช้น้ำมันก๊าซราดบนตัวเธอ และจุดไฟเผา และจบชีวิตคนรักด้วยมือของเขาเอง ต่อมาในวันที่ 16 มีนาคม ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ก็เริ่มมีข่าวลือที่น่าสยดสยองเกี่ยวกับปีศาจอวตารได้แพร่กระจายออกไป รวมถึงข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของคู่สามีภรรยาเคลียรี่ จากข่าวลือต่างๆ ก็ได้ดึงดูดความสนใจของตำรวจท้องที่ พวกเขาได้ทำการสอบถามครอบครัวของบริดเจ็ตและเพื่อนบ้านบริเวณโดยรอบ จากพยานหลักฐานที่นำมาประติดประต่อกัน ยังมีการนำไปสู่การค้นพบความจริงที่ทุกคนต้องตะลึงอีกด้วย ในวันที่ 22 มีนาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับไมเคิลอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันก็ทำการตรวจค้นพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียด ในหนองน้ำใกล้ๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายได้ค้นพบศพที่พิกลพิการของบริดเจ็ตเสื้อผ้าบนร่างของเธอขาดวิ่นและมีรอยไหม้ตามร่างกายอย่างรุนแรง ศีรษะของเธอถูกคลุมด้วยกระสอบ ซึ่งหน้าตามีการเปลี่ยนแปลงจนจำไม่ได้ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาตำรวจทำการจับกุมไมเคิลผู้ต้องสงสัยหลักในคดีได้ในบริเวณใกล้ซากหินเขตวงแหวนปีศาจ ตอนที่ตำรวจพบตัวเขา เขากำลังคุกเข่าลงบนพื้นหญ้าและจ้องมองไปทิศทางของวงแหวนปีศาจด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ซึ่งต่อมาทุกคนก็รู้ว่าก่อนที่ไมเคิลจะหายตัวไปนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาเคยบอกกับนักบวชในท้องถิ่นว่าบริดเจ็ตภรรยาตัวจริงของเขาจะขี่ม้าสีขาวแสนสวยออกมาจากส่วนลึกของป่า เพื่อที่จะกลับมาอยู่ข้างกายเขา และเขาจะรอจนกว่าภรรยาของเขาจะปรากฏตัว คดีเผาภรรยาในทิปเปอร์แรรีเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่สุดในไอร์แลนด์ในรอบศตวรรษ มันไม่เพียงแค่สร้างความฮือฮาไปทั่วยุโรปในศตวรรษที่ 19 แต่มันยังทำให้ตำนานความเชื่อเรื่องปีศาจของชาวชนบทไอร์แลนด์ก้าวสู่เวทีแห่งประวัติศาสตร์อย่างรวดเร็ว ในเดือนกรกฎาคม ปี 1895 ไมเคิล เคลียรี และผู้ต้องสงสัยอีก 5 คนที่เข้าร่วมในพิธีโดยตรงถูกตัดสินในข้อหาฆาตกรรม แต่ละคนต้องรับโทษจำคุกสูงสุด 20 ปี และนี่คือเหตุการณ์ประหลาดที่ฆ่าชีวิตของบุคคลอันเป็นที่รัก ภายใต้คำว่าทำไปเพราะความรัก ซึ่งในที่สุดก็ถูกขนานนามว่าเป็นการลงโทษของนางฟ้าปีศาจ และจนถึงวันนี้ในโรงเรียนประถมของไอร์แลนด์ คุณยังคงได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแบบนี้ คุณเป็นแม่มดหรือปีศาจหรือเป็นภรรยาของไมเคิล เคลียรี ในปี 1923 แคปกราส จิตแพทย์ชาวฝรั่งเศส ได้เสนอทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่าอวตารซินโดรม เป็นอาการป่วยทางจิตที่พบน้อยมาก ผู้ป่วยจะคิดว่าคู่สมรสหรือญาติคนอื่นๆ ถูกของบางอย่างเข้าสิงร่าง ซึ่งพวกเขาสามารถรับรู้ได้ว่ารูปลักษณ์ของทั้งสองนั้นเหมือนกันทุกอย่าง แต่พวกเขาก็จะยังเชื่อว่าคนทั้งสองคนเป็นคนละคนกัน โรคอันตรายลักษณะนี้จะพบบ่อยในผู้หญิง และในกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้ชายจะมีไม่กี่คน ซึ่งส่วนใหญ่จะมีอาการแบบเดียวกัน นั่นก็คือคู่ครองของพวกเขาจะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ดี และเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก จนทำให้สามีของเธอรู้สึกกดดัน ในเวลาต่อมาได้มีนักประวัติศาสตร์มากมาย คิดกันว่าเป็นเพราะว่าความกดดันในการที่ไม่สามารถควบคุมภรรยาได้ สะสมเป็นระยะเวลานาน จึงเป็นตัวการที่ทำให้ไมเคิลค่อยๆเปลี่ยนไป และนี่เป็นเหตุผลที่แท้จริงในการลงมือฆาตกรรมภรรยา ในปี 2009 บลาเซวิช เคิร์ตได้ฆาตกรรมภรรยาของเขา เพราะโรคอวตารซินโดรม เขาได้ให้การในชั้นศาลว่าจนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าอะไรทำให้เขาก่ออาชญากรรมเช่นนี้ แต่เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนั้นมันน่ากลัวแค่ไหน มันได้ทรมานเขาอยู่ทุกวัน พวกเราไม่รู้เลยว่าเมื่อ100 กว่าปีก่อน ไมเคิลที่รออยู่นอกวงแหวนปีศาจ สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถตระหนักถึงสิ่งทั้งหมดนี้หรือไม่ แต่ในส่วนลึกของป่าที่เงียบสงบนั้น บริดเจ็ตภรรยาคนสวยของเขาก็ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นอีกเลย วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีค่ะ